มาดูอาหารเรามีอะไรบ้าง
อุ้ย
มีตำแตง
ตำแตง
ตำแตงฝีมือน้องบี
ใช่
<laughs> อันนี้ห่อหมกปลาแซลมอนใส่เห็ด
อุ้ย
แล้วก็น้ำน้ำแจ่วน้ำพริก
เจียวใช่กินกับหมู
หมูย่างน้องบี
ไอ้สุย มา
มันยืดยืดด้วย
มันอะไรล่ะปิงป่ะไม่ใช่อะ
บ้ามันเป็นเจล
เจลเจลาติน
เอ้าออกไปแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวริน in Finland จ้ามาทักทายกันเช่นเคยจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้สาวรินอยู่ที่บ้านพักร้อนของน้องบีจ้ะ มาชมพริก มาชมชมพริกแล้วก็ไอ้ มะละมะละน้องบีน้องบีบอกมาดูมะละ มะละนางปลูกมะละไม่รู้ว่ามะละขี้นกหรือเปล่า สงสัยมะละขี้นกเพื่อนๆเออกำลังงามเพื่อนๆจ้าเออกำลังขึ้น ก็เหมือนเดิมจ้ะ นางปลูกอะไรก็ขึ้นหมดเพราะว่าเมื่อกี้บรรยากาศดีร้อนแล้วก็ เออปลูกปลูกพริกปลูกอะไรก็ขึ้นเยอะบ้านสาวลินแดดไม่ส่อง แดดมันลมนะเพื่อนๆลมมันหลายน่ะนะแบบต้นไม้มันบังนะพี่น้องมันเด้อแบบ เออปลูกยังก็ไม่ได้กินนะคะหรอกเออนะมะเขือเทศน่าก็ เหมือนเดิมจ้ะคนนะตรงคือเก่า
แน่
จักหน่อยก็แห้งสิ
มันอ้อมมาแหละ
จักหน่อยก็แห้งสิตรงกว่าเก่าจ้ะนี่กำลังแบบสตาร์ทสตาร์ทลูกเนาะจ้ะสตาร์ทดอกเนาะ อยู่เมื่อเมื่อกี้น้องบีอยู่บ้านพักร้อนน้องบีจ้ะ วันนี้เราชวนกันมาหาหอยมากินข้าวมากินข้าวบ้านพักร้อน กินข้าวปลาปิกนิกปิกนิกบ้านพักร้อนน้อง
ออมรู้ไหมว่า
หมักหมูทำอะไรนะน้อง
อันนี้คือหมูที่หมักแล้วเมื่อวาน
อ้าวสวัสดีเพื่อนหรือยังเนี่ย บีกี้สกี้
ปามาเที่ยวที่บ้านพักร้อน
น้องบีก็เลยจะ
มาทำอะไรนะมาทำอะไรนะ
มาหาหอยอะ
มาเก็บหอย
มาหาหอย <laughs> มีโคกด้วย
หอย นี่มาดู
<coughs> โคกทำอะไร
ไม่เหลืออะไรเดี๋ยวจะตำส้มตำให้กินตำแตง
โคกเอาไว้ดู
ตำแตง
ตำแตงอันนี้นางจะปิ้งย่างหมู ทำหมูย่างให้กินเหรอเออ ทำหมูย่างและครกนี่ก็ไม่ต้องบอก ตำแตงตำส้มตำ นี่มะนงมะนาวมีพร้อม
มีครกที่ไหนมีตำที่นั่นน่ะ
เออมีครกที่ไหนมีตำที่นั่นเอานู่น เอาไฟมันอันนี้หรือเปล่าล่ะบี
ยังยังรออีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าเห็นมันมืดๆเงียบๆอ่ะพี่ว่า
ไม่ไม่มันกำลังสุกไงเออมันกำลังร้อน นี่แล้วพอบีหมักบีจะชอบใส่อันนี้ กระเทียมที่มันเป็นกระปุกแบบนี้มันก็จะหอม หอมนุ่มนวลอ่ะเข้าใจปะ
อ่า
เนี่ยแบบเยอะๆแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นแบบเคยใส่เปล่า
<coughs> พี่ใส่ตลอดนั่นแหละแต่ไม่ไม่ไม่ได้ใส่แบบนั้นไงพี่ใส่กระเทียมผง
อ๋อ
พี่พี่ทำกับข้าวพี่ขาดกระเทียมไม่ได้พี่ติดกระเทียมมาก <laughs> ทั้งสดทั้งแห้งพี่กินเยอะมากนะกระเทียมพี่บอกไว้ก่อน
รู้ เวลานั่งรถกับพี่ปานี่
กินกระเทียมออกเลย
ตัวแม่กระเทียม
<laughs> อ่ะหมัก
นี่
อ๋อเอาหมักอ่ะเอาแล้วนี่
ใช่ นี่มาดูดิฝั่งเนี้ย มันก็จะดูดี แต่ว่าอันเนี้ยเราหมักไว้แล้ว
อันนี้หมักมาจากบ้านแล้วเหรอ
หมักที่เนี่ยแหละเมื่อวานวันก่อนด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวจะเอาลงนี่ทั้งหมด
เออนี่ พอใส่กระเทียมเยอะน่ากินเลยเนาะเนี่ย
ใช้แล้วแล้วก็
ใช่น่ากิน
นี่เห็นไหมร้อนแป๊บเดียวเนี่ย
เอาร้อนแล้วเหรอ
นี่ ใช่
วันนี้ก็อากาศดีนะเพียงแต่ว่าไม่มีแดดไม่ลมมันอ่อนเนาะ
ดีมาก แค่นี้แหละกำลังพอดีเมื่อวาน
แต่ว่าถ้าแดดมากก็ไม่ไหวเนาะบีเนาะ
ไม่ไหวแหละ
แดดมากก็ร้อนพี่ว่าแบบเนี้ยกำลังดี
เท่าไหร่นะยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสาม มาดูน้องบีใกล้
นี่ เราก็ลงไปเลยมันก็ร้อน
ๆอืม เอาก็ร้อนเร็วนะ
ก็เร็ว รู้เปล่าว่าอันเนี้ยใครทำไอ้ที่เนี้ย พ่อยุ
ตะแกรง
ใช่พ่อยุสิใช่
ตะแกรงเอ้ยหมายถึงว่าทั้งอันเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย เออ
อ๋อเตาย่างเนี่ย
ใช่
อืม
ดีมากพ่อยุสิทำ
ใช่ ผัวฉันก็กำลังทำเตาปิ้งย่างอยู่ตอนเนี้ย
โอ้
จะได้ย่างปีนี้หรือเปล่าไม่ได้จะย่างปีหน้า
<laughs> ดีมาก
ย่างอยู่บ้านเลยเนี่ย
ไง นี่ถ้ากินไม่อะไรนะถ้าไม่พอก็ยังเหลืออีก
โอ้ยพอกิน
พี่ปา ยังเหลืออีกสองกิโลข้างใน <laughs> กินให้ท้องแตก
ไม่กินแค่นี้เออพี่ก็ห่อของพี่มาเหมือนกันว่ะ
กินให้ท้องแตก เดี๋ยวค่อยตำส้มตำเนาะรอให้มันสุก
อากาศดีเนาะไม่น่าบีชอบมาเมื่อกี้เนาะ
อืม
บรรยากาศดีวิวดีเออ
ไปดูต้นแอปเปิลเดี๋ยวพี่ปา
นี่โต๊ะกินข้าวเราเนี่ยเอามากางตรงนี้เลยวันนี้ไม่มีแดด
ดีมาก
แต่ถ้าแต่ถ้าวันไหนมีแดดก็กางไม่ไหวนะร้อนเอออันนี้มันนั่งได้ไง
ไม่ได้
เฮ้ยลูกเต็มต้นเลยว่ะบีลูกเต็มต้นเลยอะ ดูต้นไม่ใหญ่นะเพื่อนๆเนี่ย ต้นไม่ใหญ่เขาเพิ่งปลูกไม่กี่ปีนี่มั้งต้นเนี่ยจำไม่ได้ว่าบีพูดตอนไหนตอนแบบเพิ่งปลูกไม่เท่าไหร่แต่ปีนี้แบบ อลังการมากเลยเพื่อนแบบ คือลูกเยอะอะคือลูกเยอะมากเลย แสดงว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยนะ ต้นนี้แบบว่าหืม มีแต่ลูกอะ ดู ดูแบบ มีแต่ลูกแอปเปิลทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลูกเต็มต้นเลยเพื่อนๆเออ แตงกวาฟินเนี่ยเหรอบี เออ
ตอนแรกปลูกสี่ เหมือนจะตาย
เห็นยอดแล้วพี่อยากเอาไปแกงไอ้นั่นวะ ไปแกงไอ้
แตงกวามันจะแกงได้หรือ
เอาไปแกงอ่อมหรือไม่เอาไปแกงใส่หน่อไม้
ไปเพิ่มดิ
ไฟมันขึ้นหรือเปล่าหรอ
คืน
มาที่นี้มา
เนี่ยเขาให้เอาใบใหญ่ออกมันจะได้เป็นตอ
เอาเด็ดใบใหญ่ออกเออพี่ชอบกินใบใหญ่มันขม
ก็ใช่ไงขมมาก
เอาไปกินกับน้ำพริก
ใช่ นี่เนี่ยเนี่ย ขมเมื่อวานบีกินแล้วอะ
เห็นไหมคนนั้นที่เขามาขายเขาก็ขายใบนะเอามาใส่แกงอ่อมนะแล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยมาก
ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่ได้พี่ปามันขมขมมากเลยพอกินไปเรื่อยๆ
กินได้ เฮ้ย
เฮ้ยมันก็โอ้
ใช่ใช่เป็นยาด้วยเออหวานไปลงผมเป็นยา
มันโอ้ใช่ ก็นี่ไงแล้วคราวนี้บีก็เริ่มจะมากินมะระแล้วคราวนี้ก็เลยสั่งพี่เขาเนี่ยเห็นไหมสองต้นดูมันแตกออกดิ
เออ
เนี่ยดูมันขึ้นมาแล้วเนี่ยอืม
อ๋อใช่ใช่ใช่ เออ
แล้วยอดมันก็กินได้ไม่ใช่เหรอ
และที่บีมันได้ด้วยไงมันร้อนมันร้อน
ใช่พี่ปาพอแดดมาปุ๊บนะตรงเนี้ย
เต็มเต็มเลยเนาะ
นี่ประมาณ กี่อาทิตย์อะ
หืม
เข้าอาทิตย์ที่สองอะพี่คิดดู
ที่ซื้อมาหรือว่าไง
เออดูมันแตกดิ
เออมันเร็วเหมือนกันนะ
ขนาดอืมเร็ว
ปุ๊บที่ของพี่มันไม่เหมาะนะวะพี่โอ้ยแบบต้นไม้เต็มเห็นไหมมันคุมแล้วก็
อืม
คือโอ้ก็คงต้องซื้อกิน
ซื้อบีไปซื้อบี
โอ้ยไม่
เดี๋ยวปลูกขาย
ซื้อขายเออปลูกขายเลยเดี๋ยวซื้อเอง
กันเองเออกันเองมันอ่ะนี่ดอกมันก่อนมันต้องขึ้นดอกก่อน
ไหนหมากมันอยู่ไหน นี่ไงดอกมัน
ว่าไปนี่เห็นไหมเนี่ยดอกก่อนอุ้ยดอกสวยเนอะพี่ปาเนอะ
ดอกเล็กไงมะระขี้นกดอกเล็ก
อ๋อแสดงว่าต้นนี้ต้นใหญ่ทั้งนั้นน่ะมันมีลูกใหญ่กว่า
อืม เอ้า
มันมีสองสองสองแบบไงบีซื้ออ่ะอันนี้เป็นต้นพันธุ์เล็กลูกเล็กอันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่ๆอ่ะเออนั่นแหละบีอาจจะดูว่ามันจะแบบต่างกันขนาดไหนแล้วมันจะโอเคหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เออ พอมะระขี้นกกับมะระ มะระใหญ่อ่ะ
เขาเรียกว่าเออมาละที่เอาไปเอาไปอ่ะแกงจืดอ่ะเออนั่นแหละ
ใช่มะระใหญ่ เอา แกงจืดหมูสับอ่ะเออ
เป็นไงล่ะนั่นแหละเพราะพี่เขาถามไงตอนนั้นอ่ะที่ซื้ออ่ะจะเอาแบบไหนก็ออกสอง
อ๋อ เพราะว่าถ้าเป็นอันนั้นมันจะดอกใหญ่มากเลยนะ
สองแบบ เออนี่โอ้แค่นี้ก็ขมปากละ
โอ้โอเคกินให้หมด
ไม่ใช่หวานปากนะขมปาก
ทำไมก้านมันใหญ่ใหญ่บีมันพันธุ์อะไรเนี่ยมะเขือเทศบีอะ
เออถามยุทธสินะเขาซื้อ
มันก้านใหญ่มากเลยเนาะ
พี่ปาเนี่ยใช่เดี๋ยวบีก็ต้องตัด
แสดงว่าเวลาถ้ามันเป็นลูกเนี่ยมันเป็นพุ่มแบบเป็นพวงอย่างใหญ่
พี่ปาอย่าลืมใช่ใช่ใช่ไงที่มันเป็นใหญ่ๆลูกใหญ่ที่เบียร์ไปแจกพี่อ่ะนั่นแหละแบบเนี้ยแหละ เป็นพวงมันก็หักลงพี่ปากิ่งมันหักเลยอ่ะ
อ๋อ
เออแต่ว่ามันก็ยังเติบโตอยู่ไง
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าให้มันขึ้นลูกก่อนถึงจะต้องตัดยอดมัน
ไปไปตำส้ม
โอเค เป็นไงลูกชาย
อ๋อปลาลอยขึ้น
มาแล้วนั่นน่ะ เนี่ยมันได้ยินเราพี่ปาเห็นไหมนู่นน่ะ โอ้เสียงเรามันไปแล้ว
ก็ปีเสียงบีนั่นแหละ อืม
เนี่ยดูหอยดิเพียบเลย
ไหนหอย
เห็นไหมนั่นน่ะน่ะอาปากรออยู่เลยเนี่ยดู
โอ้ย ใกล้ๆเลยเนาะนี่เนาะ
ใช่เนี่ยใช่หมดเลยพี่ปาเนี่ย
โอ้ยทำไมมันใกล้อย่างงี้ เดี๋ยวเราไปเก็บหอยกินข้าวก่อนเนาะ
ใช่ ใช่แล้วโอ้โหนี่พอแดดออกปุ๊บมันก็จะมองเห็นชัดนี่เต็ม
เออ
เต็ม
ก็ไม่มีใครมาหามันนะเนาะมันก็แพร่ไปเรื่อยเนาะเออ
เออ
น้ำนิ่งมากเลยบีไม่ตกปงตกปลาไม่อันนี้เรามีอะไรบ้างมีตำแตง
อุ้ย เต็มเต็ม
ตำแตงฝีมือน้องบี
ใช่
<laughs> อันนี้ห่อหมกปลาแซลมอน ใส่เห็ด
อุ้ย
แล้วก็น้ำน้ำแจ่วน้ำพริก
จริง ใช่กินกับหมู
หมูย่างน้องบีแล้วก็ แจ่วสาวลินอันนี้แจ่วสาวลินทำมาแล้วก็เห็ดแกงเห็ดผึ้งหวาน ของปีที่แล้วเพื่อนๆอันนั้นผัดหมี่ โอ้กับข้าวเยอะแยะเลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
กิน
ผักสดๆนะคะผักสดๆจากสวน เซกาเก้าปะ <laughs> เซกาเก้าปะ โอ้ทานให้อร่อยนะคะทุกคนโอ้กับข้าวเราเยอะแยะ
อันนี้ใส่นี่ดีกว่า ทานให้อร่อยนะคะอ้าวกิน
กิน อ้าวกิน
เผ็ดหรือเปล่า
อ๋อเผ็ดเผ็ดกับเผ็ดใกล้กัน
อุ้ยต้องเอานี่ก่อนเอาน้ำมันก่อนอุ้ยร้อน
เอาน้ำมันน้ำมันเอาน้ำมัน ทุกอย่างมีน้ำมันน้ำพริกก็มีน้ำมัน
นี่ เออ ฮะ
เออสาระแหน่
สะระแหน่วีก็มีตรงนั้นอ่ะ
พี่เด็ดให้มันแตกหลังบ้านพี่แหละ
เออ ก็
หลังบ้านพี่ซื้อมาต้นหนึ่งต้นใหญ่เลย
เก็บกินทุกวันเหมือนกัน อืม
สะระแหน่พี่ซื้อทุกปี ถึงมันจะเกิดพี่ก็นี่เออเอามาลองบ้างอันไหนอ่ะ
โอ้จะชนอยู่แล้วออม
ก็นึกว่าอยู่หน้าบี
อืมลองเดี๋ยวออม
สะระแหน่แซ่บมาก
ขม
อืมคุณคุณปลูกไหม
En mä tiedä.
เป็นท่อนนะ
เหลือไว้จากไอ้นี่ไงตำแตง
อืมขมได้ใจมากเลย
อืม
ขมอร่อย
เนาะ
ขมอร่อยนะกินกับน้ำพริกอ่ะอร่อย
ผมอร่อยใช่ ใช่ป่ะ
พี่กินพริกที่ยัง
นี่ไงอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
ยูสิพริกอ่ะพี่ปาพริกนะแบบ
ไม่
อืมอร่อยมาก
Mm.
อืม
On minun
เออ
วางจานนี่
Mikä tässä on joku kalamari, mikä tämä on?
อันนั้นหมูโคตรนะ
ชิลิมาเส
Aa.
นะเผ็ดนะ เมื่อเช้าพี่อุ่นพี่พี่ยัดใส่ปาก
พี่บอกใคร
พี่จัดใส่ปากยูกิ
บอกบีเนี่ยบีเผ็ดนะนู่นน่ะหนักกว่าบี
เนาะ
พี่ปาตอนนี้ยูสึกินเผ็ดมาก
เนาะพี่บอกเขาแหละเผ็ดนะ
อืม
พี่ใส่ปากยูกิเมื่อเช้าอ่ะอ่ะยูกินึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆนะพี่เอาอันนี้มาอุ่น
เผ็ดไหมยูฮะ
นิดหน่อย
Oi.
เป็นไงล่ะไม่เผ็ดอ่ะ
อร่อยมากเลยเนี่ยกินกับน้ำพริกอ่ะบี
อร่อยจริงๆเนาะ
อืมมันแบบ
อืม
ถ้าภาษาอีสานกับอำลำ
ดี
อำลำอ่ะ
ดีพี่ปา
บีเข้าใจบอกคำว่าอำลำอ่ะ
บอ
ฮะ
อืม
อืม
เอาพี่ปา
จักที่บอกเนี่ยเดี๋ยว
ออมชิมดิ เนี่ย
ครับ
อร่อยว่ะ
คมมาเบียร์เอาอาหารติดปาก
อืม
ให้เลยปลาหาหมู
อืม ออมต้องให้มันจับแล้วก็ตบมัน ออมอยู่เฉยๆเดี๋ยวบีตบไหล่นะ
โอ้โห มาต้องถามว่าทำไมนะน่ะกินข้าวน้ำกันได้จ้ะเออลืมเอิญ <laughs> กิน
Muovilla.
ลืมเอิญกินจนหวา
Ei meitä ollut enää missään kaupassa.
เออแม่ก็
นี่ เขาไม่ขายแล้วพี่ปา
จ้ะ
ช้อนพลาสติกอะ
ทำไม
จากเก้าปะเขาจะยกเลิกขายกันหมดแล้ว
ที่ไหน
เก้าปะ
รักโลก
ยุสิถึงบอกใช่นี่ไง หาไม่เจอแล้วที่ไหน
อ๋อเราจะใช้อะไรชดโต๊ะโต๊ะ
เอาธรรมดาไง
ช้อนไม้เหรอ
มือไง
ไม่ไม่ช้อนเนี่ยแบบธรรมดาเนี่ยแหละ
ตวง
ล้างเอาเนาะ
อืมบ้านพี่เหนียวไงไม่เหมือนน้ำพริกอ่องอะ แต่ว่ามันเผ็ดไง
พี่ใส่พริกเยอะเลย
อืม
กินไหมพี่เอามั่งอ่ะ
ออม ก็เมื่อเช้าบอกอยู่
กินแล้ว
ปรุงไปปรุงมาเปรี้ยวเฉยเลย
พี่ทำอะไร
อ่าลืม อ่าลูกพี่
อ้าวไม่มีเครื่องดื่มให้ผัวให้เมีย
อ๋อ ไม่ได้ เอาใจนะ
นี่ก็อร่อย
คือเนาะ
กินก็ได้ พวกพวกน้ำพริกพวกป่นพวกแจ่วพวกอะไรที่แบบน้ำพริกอ่ะ
อืม
ที่อะไรเผ็ดๆเนี่ยกินเนี่ยเข้ากันหมดเลย
เออ
แต่ก็ยังว่า เอามาปุ๊บมาทำแกงอ่อมอร่อยเลยบีแกงอ่อมอ่ะ
อืม อืมอืม พี่ปาทำอร่อย
ใส่แกงอ่อมมันจะขมอำลำ
เหรอ
อืมอร่อย
เลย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 
อุ้ยยุงกัดกู
มันอะสับอะ
เค็ม
อะไรวะอย่างก็เค็มอีกอย่างก็ เปรี้ยว นี่กินด้วยกันอ่ะพอดีเลย
ตับกันไงเปรี้ยวกับเค็ม
เออ พอดีเลย กินให้หน่อยเถอะ
หมายถึงว่าตรงตรงที่ไปล่องเรือตรงนั้นน่ะที่บีบอกไปตรงกับไอ้ปุณนาปีที่แล้วอ่ะ
อืม
หมายถึงว่า มันดีใช่ไหม
ดี
ใช้เวลานานเท่าไหร่การล่องเรือ
ชั่วโมงครึ่งไหม
มันสวย
เล็ก แล้วก็ให้คนลงไปแล้วก็เดินไปในป่า ดี
อืมอุ้ย
ทำเป็ดใช่พี่ปาให้ยุรกิ เข้าไป
Orilammen majakin vähän.
อืมก็แต่พี่ปากินนะจ๊ะ
อืมอันพี่ส่งส่งเป็นเบี้ยตีให้พี่หน่อยนะพี่จำไม่ได้
อืม
Sehän on ihan kiva, jos ei saada vettä.
หรอก พี่คิดอยู่
อืมใช่ ใช่
แต่เราต้องขับรถไปทางนู่นใช่ไหมบาลาเกล่านู่นไหม ที่ไปขึ้นเรือตรงนั้นใช่ไหมพาลูกไปดูพลุอยู่
อืม
Jotain rajoituksia siinä varmaan on. Kuinka kauan ne sitä ajelee kesässä siis.
นี่นี่เอล
Ja nyt on heinäkuu, niin kyllä ne nyt heinäkuun varmaan ajaa.
ไปแม่เอาไปล่องเรือ ไหม
อ๋อ
ไม่เคยไปกับแม่
เอลคูหวังแค่ว่า จะไม่เต็มเรือ
ก็จองนะถ้าเขาเต็มเขาก็ไม่รับนะหมายถึงว่า
Pari tuntia sitten tässä ei ollut.
นี่ ปลา ที่นี่เลยแบบตอนที่อยู่สิมาตอนเช้าอ่ะไม่มีเรือ ที่ที่คุณแซ่แลมไปเนี่ย
No ei, se kyllähän se nyt kestää jonkun aikaa ennen kuin vesi lämpee.
นี่ของหวานเรา ของหวานล้างปากพี่น้องสาววรินทร์เฮ็ดมาวันนี้ ร่วมมิตรจะอยากกินของหวานมากเลยก็เลยเฮ็ดแบบร่วมมิตรมากเลยจ้ะ น้ำนิ่งน้ำนิ่ง
อ้าวยุง
ไหน
ดู พี่ไปคุยพี่พี่ข้างหน้าบ้านเลยค่ะแต่ว่าไปตรงนี้
อะไรวะ
เนี่ยดูหน่วยพี่ปาดูมันตื้นขนาดไหนหนูบอก
เออเออ
มันส่องแล้วมันเห็นไง พอไม่มีแดดเนี่ย
เออถ้าพอไม่มีแดดปุ๊บเนาะมันมันมันมืดเนาะ
จับดีๆนะ
จ้า
พี่ปานั่งมาฝั่งขวานิดนึงได้ไหมเอียงเอียง
เนี่ยเหรอ
เออ
พี่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ
เออเนี่ยแหละพอดีเลย โอ้โห
<laughs> แสดงว่าก็หนักอยู่นะ <laughs> จำเอาไปไหนกันบี เราจะไปไหนนะ
เราจะไป หาหอย
เก็บหอย เก็บหอย
เก็บหอย
หอยกาบ โอ้ยยุงขึ้นทำไมมาไต่ตรงนี้วะ ยุงตามกัดมาทางเรือ
ตามมาถึงเรือเลยเหรอ
มากัดถึงเรือเลยเหรอ
อ๋อบ้านเวคุณเขาติดเขามีติดแขกนะวันเนี้ย
หลังนั้นน่ะเหรอ
เนี่ยใช่หลังเข้าบ้าน
Yeah.
เขาบอกพรุ่งนี้จะไป เข้าป่าไปแล้ว เนี่ย
เอา กลับไปไหม กลับไปเอาสวิงไหม
จะได้ตักปลา
ฮะ
ไม่กลับนะกระโดดลงไปจับ
อ่า
กระโดดลงไปจับปลา
เออ
ยืนแล้วไม่ไหวเนี่ยเวลาพี่มาหาคนนี้ชอบยืน แล้วก็ค่อยไปเขา แล้วเราก็จะเห็นปลาแล้วเรากระโดดลงไปจับมันเลย
แต่นี่มันก็ทำ แต่นี่มันก็ทำเสียงเหมือนกันนะเนี่ย เวลาผ่านนี่สิ
มันร้อน มองไม่เห็น มองกันไกลเห็นปลาหรือเปล่า
ไหนหอยหอย เออ น้ำตรงนี้ตื้นว่ะ
เขาเล่นเจ็ตสกี
โอ้ยปลาเล็กปลาน้อย มองเห็นอยู่นะ เดี๋ยว
ลูกแรกจ้ะเอามาน้ำใส่ถัง
อ่า หอย เอาน้ำใส่ถัง หอยฟินแลนด์ <laughs> หอยฟินแลนด์
หอยก็
หอยกาบฟินแลนด์